มาชมรถสินค้านะครับวิ่งผ่านสถานีชุมทางฉะเชิงเทรา ชานชาลาที่สองนะครับ เห็นไฟเห็นหน้ามาแล้วรถจักร มินเนี่ยนแน่นอนนะ CSR ค่อยๆมาสวยงามครับ พร้อมกับริ้วตู้คอนเทนเนอร์ สำหรับรถจักรนะครับเป็น CSR ห้าหนึ่งศูนย์สาม เอาละครับยังไงต่อฮะ เอารถจอดซะแล้วนะครับ <laughs> มีเร่งเครื่องมีเร่งเครื่อง แปดห้าศูนย์ จากไหนไปไหน นะ ไอซีดี เป็นขบวนรถสินค้าที่ แปดห้าศูนย์ นะครับต้นทางแหลมฉบังปลายทาง ไอซีดีลาดกระบัง ตอนนี้มาแล้วนะครับ สวยงามครับสวยงาม ผ่านไปอย่างสวยงามนะครับพร้อมกับคอนเทนเนอร์หลากหลายสี อ่าสีฟ้าก็มีสีน้ำเงิน สีแดงนะครับสีขาวเขียว อ่ารวมมิตรกันไปเลยนะ โอ้โหยาวมากๆ อ่ายาวจริงๆ เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ช่วยนับนะครับเพราะว่ากี่ตู้นะ นอกจากตู้คอนเทนเนอร์นะท้ายขบวนก็ยังมีแคร่เปล่า ไปแล้วครับรถสินค้าที่ แปดห้าศูนย์ แหลมฉบัง ไอซีดีลาดกระบังผ่านสถานีฉะเชิงเทรานะครับ